พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช เสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 13 ตุลาคม พุทธศักราช 2559 สิริพระชนมพรรษาปีที่ 89 ทรงครองสิริราชสมบัติได้ 70 ปี ยังความเศร้าโศกอาดูรแก่ปวงประสบนิกรเป็นล้นพ้น ปวงข้าพระพุทธเจ้า คณะผู้บริหาร คณะครู บุคลากร และนักเรียนโรงเรียนสตรีวิทยา ขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม รำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ทรงมีพระราชดำริเกี่ยวกับการศึกษา เช่น โครงการจัดการศึกษาด้วยระบบทางไกลผ่านดาวเทียม ทั้งยังทรงเคยเสด็จไปพระราชทานความรู้แก่นักเรียน ในรายการศึกษาทัศน์ ทรงมีพระราชดำริริเริ่มโครงการโรงเรียนพระดาบสที่ให้ความรู้วิชาชีพแก่ผู้ด้อยโอกาส ทรงพระราชทานทุนการศึกษาให้แก่นักเรียน นักศึกษาเป็นจำนวนมาก เช่น ทุนภูมิพล ทุนมูลนิธิอานันทมหิดล ทุนเล่าเรียนหลวง พระมหากรุณาธิคุณด้านการศึกษาสุดคณานับนี้ กระทรวงศึกษาธิการจึงได้น้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพระราชสมัญญา พระผู้ทรงเป็นครูแห่งแผ่นดิน พระราชวิสัยทัศน์อันเปี่ยมไปด้วยพระปรีชาญาณอันลึกซึ้งจักอยู่ในจิตใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และจักสืบสานพระราชปณิธานด้านการศึกษา รวมทั้งนำหลักการทรงงาน และพระบรมราโชวาทมาเป็นหลักในการดำรงตน และปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น และสุจริตใจ เพื่อประโยชน์สุขแก่คณะครูบุคลากรและนักเรียนสืบไป
แม้เข้าใจ ในกฎ บทไตรลักษณ์ แม้เข้าใจตามหลัก โลกเปลี่ยนพัน ยามพลัดพรากจากรัก จากผูกพัน ยังมิอาจจะกลั้น หยาดน้ำตา ยิ่งเมื่อรู้ในหลวงสวรร ทด หยาดอาลัยยิ่งหยด รถยอมยา หยดหยาดนั้นย่อมมี ซึ่งที่มา จากความรักศรัทธา ต่อฟ้าดิน มหาราชหนึ่งใน ดวงใจ ราช กราบพระบาทสุดท้ายไม่สุดสิ้น ความทรงจำย้ำกมล อยู่ยนยิน สถิตถิ่นธรณี ที่ชื่อไทย กราบพระองค์จงรัก ภักดีแล้ว สำนึกแน่วที่สุด หยุดร้องไห้ สืบคุณงามความดี ที่ดวงใจ ภาคภูมิในพระองค์ผู้ ภูมิพล
ถ้าจะรักใครสักคนต้องมีเหตุผลค่ะ เช่นดิฉันที่รักในหลวงเพราะ บ้านดิฉันที่ชุมพรน้ำท่วมทุกปีค่ะ ท่วมจนเป็นปกติและดิฉันก็ดีใจเพราะไม่ต้องไปโรงเรียน แต่เมื่อยิ่งโตขึ้นความลำบากนั้นยิ่งทวีคูณ จนวันที่บ้านดิฉันมีคนตายเพราะน้ำท่วม คุณอาคลอดลูกแล้วเสียชีวิตเพราะความผิดพลาดทางการแพทย์ ท่านทราบไหมคะว่าคนจนกับงานศพงานเผาที่ไม่มีใครมา มหาสมุทรแห่งน้ำตาเป็นยังไง ท่านทราบไหมคะว่า คนจนที่ไม่มีปากไม่มีเสียง เขามีใครเป็นที่พึ่งกันแน่ และท่านทราบไหมคะว่าเสียงเล็กๆของคนจน ใครกันแน่ที่ได้ยิน ไม่ใช่คนที่สัญญา ไม่ใช่คนที่ยกมือไหว้ขอคะแนนเสียง แต่เป็นคนที่อยู่เคียงข้างคนไทยมาตลอดแม้ว่าคนไทยคนนั้นจะจนที่สุดต่างหาก วันนั้น น้องตัวเล็กๆคุณแม่ดิฉันพามาเลี้ยงค่ะ เราไม่รู้ว่าปีหน้าใครจะเป็นคนที่ต้องเสียชีวิตในน้ำท่วมอีก แต่แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่ง เสด็จมา ศึกษาหาทางน้ำซื้อที่ และสร้างแก้มลิงให้ สาวน้อยคนนั้นน้องสาวของดิฉันอายุ18ปีแล้วค่ะในวันนี้ บ้านดิฉันไม่เคยน้ำท่วมอีกเลยค่ะ ดิฉันจะไปขอบคุณผู้ชายคนนั้นที่ไหนดีคะ ยกเว้นว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ยกเว้นว่าเดินตามรอยพระ บาทของพระองค์ท่านอย่างเข้มแข็งและสุจริตที่สุด และนั่นเป็นที่มาของการเป็นนักพูดสร้างแรงบันดาลใจ ตลอดระยะเวลากว่า 10 กว่าปี เพราะดิฉันเชื่อมั่นว่า ไม่มีการแสดงออกใดต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวจะดียิ่งกว่า การมีความซื่อสัตย์สุจริต และครองอาชีพของตัวเองโดยธรรม นั่นอาจจะเป็นที่มาของคำว่า follow the father เราจะทำตามแบบในหลวงค่ะ
น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ของพระองค์ท่าน ขอเชิญทุกคนร่วมใจสงบนิ่ง นั่งสมาธิ 9 นาที เพื่อแสดงความอาลัย ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช อดุลยเดช ทั้งหมด กราบ ถวายความเคารพ